คิดถึงคุณครูสมพรของ
บรรยากาศในค่ำคืนนี้คือ
เออกันนี่แหละคือแต่ละคนแต่ละ
มันมันสุดยอดอีหลีในค่ำคืนนี้เนาะในโอกาส
ก็นั่น
คุณครูคุณครูสมพรของหนูก็เคยมาร้องเพลงอยู่ที่นี่กับพ่อกับแม่เหมือนกันค่ะ
ปีใหม่ นะ บ้านเฮามื้อนี้ถึงแม้ว่าสิผ่านพ้นไป
แต่ละคนแต่ละคนไป
สี่มื้อเขาแล้วนะครับก็ยังได้
ค่ะ
มันเหลืออยู่คนเดียวเนี่ย
บรรยากาศ ลมหนาว
ค่ะ
โอกาสปีใหม่
อ่ะ
อ่ะสุดยอด
เหลืออยู่คนเดียวจริงๆค่ะ
โอ้บทเพลง
เดียวเนี่ย
พระธาตุชัยภูมิอุ้มฮักให้ฟังจักหน่อยนะผู้สลาแต่งให้
พูดละผู้ไทยวิดีโอก็ได้
มนต์แคนฮ้องเป็นเกียรติชาวชัยภูมินะครับเนาะ
โอ๊ย
พระธาตุชัยภูมิ
ยืนยืนชลัดชลัด
โปรดอุ้ม
ชลัด
หัวใจ
ชลัด
ของลูก
ถ้ายืนแล้วพลังเสียง
ผู้ว่าผิดหรือถูกที่ใจของลูก
มีพลัง เออ นะ
กล้าหักอีกครั้ง
ถ้ายืนแล้วพลังเสียงจะแตกต่างกัน
สาวลูกพ่อและที่ได้พบพ่อที่หมอหินขาว
เออ เออ
นัดกันมาโต้ลมหนาวเที่ยวงานพระธาตุ
เพลงนี้เพลงนี้พอแล้วเนี่ย
ผู้สาดฟังลำลบรอยแผลจำที่ช้ำเพราะสาวเมินหน้า
เออ
เอาภาพวัดงามล้างตาพาโนลามาเบิ่งทั้งใด
เดียวเดียวนะ ลอง
ก็งา
ถ้ายืนร้องอะไรเนี่ยนะจะได้
ม เหนือภูแลนคาเจ้าคุณตอบอาญาโยมเอตามพระธาตุขาวมียอดทองคำไอ้มีสาวงามลูกพ่อและซ้อมใจตรงนี้ใช่ไหมคือลมหายใจแห่งชัยภูมิมาหอดมาเห็นความสุขแลนตุ้มหักชัยภูมิเมืองนี้ไหลลาขอพรพ่อและบอกสาวหักแท้อย่าสำแท้ใจกราบเท้าคุณต่อขอพระธรรมคุ้มภัยแลนอุ้มหัวใจหักสาวชัยภูมิ
อ่าโอเค
พระธาตุชัยภูมิโปรดช่วยอุ้มหักของลูกขอให้คราวนี้เลือกถูกอย่าให้ใจลูกต้องมรสุมร่วมผูกพาทางเข้าแล้วฝากใจเราผ่านทุ่งใหญ่แมงมุมใจแผลเดินพลาดตกหลุมหักสาวชัยภูมิเป็นกลุ่มเป็นโงฟังได้บ่อีแม่
ได้ได้ได้เอาเยี่ยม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 
เนาะ ผู้ใดบ่เคยฟังเพลงนี้ก็เอิ้นว่าโดนๆได้พ้อง
บ่ทันได้ฟังจากเที่ย
ไม่ได้ฟังอย่างเดียว
เพลงของมนต์แคนเนาะ
เขาก็ได้ยินนี่ว่า
นะ
เขาก็ได้ยินเนี่ยโลดอ่ะ
อีหลีบ่ อื
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มบทเพลงนี้ครูสลาแต่งให้มนต์แคนฮ้องให้เป็นเกียรติกับชาวชัยภูมินะครับเนาะครูสลาเรามักจังหวัดชัยภูมิหลายนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องเรามักหลายหลาย
การเรื่องนี้กู
ตรงนี้ใช่ไหม คือลมหายใจแห่งชัยภูมิ มาหอดมาเห็นความสุขแลนอุ้ม หักชัยภูมิเมืองนี้หลายหลาย ขอพรพ่อแล้วบอกสาวหักแท้ อย่าสำแพ้ใจ กับเท่าคุณต่อขอพระธรรมคุ้มภัย แลนอุ้มหัวใจหักสาวชัยภูมิ
น้อยก็ได้
พระธาตุชัยภูมิ โปรดช่วยอุ้มหักของลูก ขอให้ข่าวนี้เลือกถูกอย่าให้ใจลูกต้องมรสุม ร่วมผูกผ้าทางเขาแล้วฝากใจเราผ่านทุ่งใหญ่แมงมุม ใจเพลอเดินพลาดตกหลุม
นี่แหละคิดถึงบรรยากาศมันหาไม่ค่อยได้นะ
หักสาวชัยภูมิเป็นปุ่ม
มีกองไฟมีอะไรล้อมกองไฟแล้วมันได้สนุก
เป็น โง
ยากมันหายาก กองไฟลูกเสืออย่าง
วอนพระธาตุชัยภูมิรู้ตนโปรดช่วยเป่ามนต์ ให้ผู้สาว ฮักลูกแน่เด้อ จบแล้วครับจบแล้วครับ อ่า บทเพลงพระธาตุชัยภูมิอุ้มฮักนะครับนะในโอกาสนี้ได้ได้มาห้องที่บ้านพ่อกะเนาะพ่อกมลชูเดชนะครับเนาะ แม่ตุ่มนะครับเนาะ ขอให้เจ้าภาพ
เอาแบบน้ำแข็งนี้แล้วคือน้ำแข็ง
มีความสุขหลายๆในโอกาสปีใหม่ตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับเนาะมีสุขภาพหลายๆขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาเอามาใส่เนี่ยไว้แล้วก็ ครับ